มาเรียนชื่อผลไม้เป็นภาษาแต้จิ๋วกันค่ะ กา ส้ม กา ส้ม ไล่สาลี่ ไล่สาลี่ ผิงกั้วแอปเปิ้ล ผิงกั้วแอปเปิ้ล เก๋งเจียว กล้วยหอม เก๋งเจียว กล้วยหอม ผูท่อองุ่น ผูท่อองุ่น หลิวเลี่ยง ทุเรียน หลิวเลี่ยง ทุเรียน ซัวเต็ก มังคุด ซัวเต็ก มังคุด ซีกัว แตงโม ซีกัว แตงโม เฉาบัว สตรอเบอรี่ เฉาบัว สตรอเบอรี่ อังหมอตัง เงาะ อังหมอตัง เงาะ เอียจี้ มะพร้าว เอียจี้ มะพร้าว หนอยกั้ว ลิ้นจี่ หนอยกั้ว ลิ้นจี่ เน็กอ้อย ลำไย เน็กอ้อย ลำไย